ไม่มีนะครับไม่มีลูกโม่ครับหยิบปืน กระสุนหนึ่งนัดบรรจุเข้าไปลูกโม่นะครับนะ นะต่อไปคือกระสุนด้านนะครับลูกโม่กระสุนด้านนะครับเว้นไว้หนึ่งช่องยิง โค้ดหมุนขวาเห็นไหมครับอย่างนั้นเว้นไว้หนึ่งช่องยิงก็คือเว้นอย่างนี้ เห็นไหมครับนะ นะแล้วกระสุนหนึ่งนัดถือไว้ในมือนะครับลูกโม่นะครับนะ เล็งปืน คนยิงพร้อมพร้อมนะครับอ่าเขาเริ่มยิง แชะกระสุนเลยครับ กระสุนด้านนะครับกระสุนด้านทำไง ลูกโม่ก็ลั่นไกต่อไปเลยใช่ไหม ครับกระสุนด้านนะครับ นะอ่าเสร็จแล้วครับอ่าพูดถึงว่ากระสุนหมด ลดเป้าหมายลงครับเปิดโม่เทปอกเห็นไหมครับใช้มือขวาบรรจุเข้าไปนะ อ่าบรรจุเข้าไปปุ๊บนะครับเว้นไว้หนึ่งช่องนะครับเออไม่ต้องเว้นนะครับนะแล้วก็เล็งยิง นะครับเปิดการซ้ายขวาเปิดโม่เทปอกง่ายไหมครับนี่คือการแก้ไขโอเคไหมโอเคนะครับลูกโม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ